สวัสดีครับ ควาญหำสายบันเทิงครับ วันนี้ สาวิตรีพาชิมครับ ลองดูครับ ได้พอดีได้ไมค์มาใหม่ เอ่อ เดี๋ยวนี้ว่าจะกินเสียงดังดีขนาดไหนครับ เอ้าร่วง แตงโมหนึ่งลูกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่ไม่กินไม่ได้นะครับสาวิตรี ฝากกดติดตาม subscribe ช่องควาญหำด้วยนะครับ สาวิตรีพาซิมครับ เคยเห็นแต่คนกินนะ เน้นดูสาวิตรีกินบ้างครับ ไม่มีซอยจุนะครับ มีแต่ผลไม้ครับ ผลไม้นี่ก็ คนเขามาช่วยเหลือช้างตกงานนะครับ เป็นของ เอฟ ซี นะครับ อันนี้กินไม่ได้ เอฟ ซี คนอื่นนะครับ ไม่ใช่ เอฟ ซี เราครับ ช่องยังเล็กครับ เอฟ ซี ยังไม่เกิด เอ้ย อยากกินไหม แตงโมหนึ่งลูกนะครับ ออกนอกกล้อง กินสับปะรดอยู่นะครับ ลูกสับปะรด แตงกวา ข้าวโพด อ้อย แตงโมนะครับ นี่แตงกวาครับ แตงกวา แตงกวาครับ โพดข้าวโพด เลือดโดนทิ่มตา เวลารับชมเปิดเสียงดังๆจะได้แบบอารมณ์การกินแบบ กรวบกรวบกรวบ เห็นไหม โอ้โห โอ้โห ครับสำหรับวันนี้ก็ พังสาวิตรีกับควาญหำก็ เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ